แม่พูดถึงความประสบความสำเร็จของลูกในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมคุณแม่ก่อนเลยคุณแม่พูดคุณแม่พูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้
อึ้งอยู่
ยังอึ้งอยู่ใช่ไหม
อึ้งอยู่พี่แมวก่อนแล้วกัน
โอ้ ก็ ดีใจนะครับที่ทิกเกอร์เดินทางมาถึงวันนี้เพราะว่า เขาต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะแยะมากมาย จากคำที่บอกว่าเอ้ย ก็แหงแล้วสิคุณพ่อคุณแม่มา เหมือนเหมือนมีเส้นมีสายอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาสามปี แล้วก็การฝึกฝนที่หนักหน่วงโทรไปนี่ไม่ค่อยรับสายหรอกเพราะว่าติดซ้อมอยู่สี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจลูกนะครับแล้วมามาถึงวันนี้ ทุกอย่างมันสุดยอดมากที่ก็ ในวันที่ พ่ออายุเท่าหนูพ่อทำไม่ได้ เรียกหนูอ่ะ
อืม
ในวัยที่พ่ออายุเท่าลูกพ่อทำไม่ได้แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ฝึกหนักขนาดนี้ด้วยนะเราเห็นแล้วเราภูมิใจมากๆครับ
Uh,
กี้อะครับน้ำตาคลอเลย
เกียร์ค่ะเมื่อกี้น้ำตาซึมเลย
น้ำตาคลอเลย
ตอนที่ดู
sorry, sorry.
ก็เอิ่มโทษค่ะ ร้องเก่งอะไรอย่างงี้เอิ่มคือว่ามี คือ เขาไม่ให้ดูนะคะเขาก็ให้เป็นแบบเหมือนเซอร์ไพรส์อะค่ะไม่ไม่ให้ดูตอนซ้อมไม่ให้มาไม่ให้มาแบบมาส่งแต่ก็มาอยู่ดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยให้ดูตุ้มเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็พอดูแล้วก็จะ เออ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอะแต่ว่า ก็ ดีใจ กับทิกเกอร์แล้วก็ยินดีกับทิกเกอร์เห็นความเหนื่อยความ ความที่เขาต้องเรียนด้วยต้องฝึกซ้อมเป็นเวลาอย่างที่ทิกเกอร์นับเป็นชั่วโมงใช่ไหมลูกสี่พันชั่วโมง
โอ้โห
Yeah. สามปีครับสามปีครับ
สามปีค่ะก็เห็นถึงความเหนื่อยแล้วก็ความตั้งใจ
Yep.
แล้วก็ความที่พัฒนา แล้วไม่คิดว่าทิกเกอร์เต้นได้ขนาด perfect
อืม
แล้วทิกเกอร์ก็ทำได้คือคืออันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆรู้ว่า
อืม
Thank you, thank
แบบ ตั้งใจมากๆกับวันนี้ขอให้ทิกเกอร์ประสบความสำเร็จ เพราะว่า ทิกเกอร์ทำทำทิกเกอร์ตั้งใจจริงๆลูก แล้วก็ มัน mommy daddy ภูมิใจมากๆค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ จริง congratulations yeah
Thank you, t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 hank you.
ตอนที่ได้ยินน้องร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้างคะแบบร้องเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี้เหรอคะ
ใช่ค่ะพี่แบบ
อืมเปรี้ยวใจอ่ะจะไม่ร้องไห้นะคะ
เปรี้ยวใจ อืม ค่ะ
คือเปรี้ยวใจเป็นเพลงที่น่ารัก
น่ารัก
แล้วก็จะแบบ
Ah.
มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยลูกร้องเพลงเรา แต่ทุกครั้งที่ร้องเพลงพี่แมว
ใช่เมื่อกี้
กี้จะน้ำตาแตกแบบไม่เป็นท่าเลย เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่กี้ชอบมากแล้วชอบมานานแล้ว แล้ว ชอบฟังมานานแล้ว แล้วเวลาทิกเกอร์ร้องอ่ะ ถึงเขาร้องที่บ้านเวลาอาจจะแบบร้องผ่าน เวลาเดินผ่านประตูแล้วบางทีเขาจะร้องเพลงเนี้ย มันจะแบบได้ยินเบาๆอย่างเงี้ย กี้ก็จะน้ำตาไหลอะไรเงี้ย มันเป็นเพลงที่มันโดนเงี้ย แล้วเมื่อกี้ตอนที่ร้องอ่ะ ไม่เป็นท่าเลยใช่ไหมพี่ <laughs> น้ำตาปิ้นลงมา
อืมอืม
พี่แพลรู้สึกยังไงคะ
โอ้ยครับก็ก็ประทับใจนะครับ มันเหมือนกับว่า เอ่อ มันถึงเวลาที่เรามานั่งชื่นชมลูกแล้ว แล้วก็เพลงของเราถูกถ่ายทอดออกมาใน อีก อีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกรูปแบบหนึ่ง ในในความเป็นตัวของเขาอะไรเงี้ย จากที่ทุกครั้งเนี่ยที่เจอกันเนี่ย เวลาไปบ้านเขาก็จะชอบเล่นเพลงนี้ให้เราฟัง แล้วเขาก็จะชอบถามในเรื่องของทฤษฎีดนตรีก็ดี หรือว่าเรื่องของการอัดเสียงอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเพลงนี้อะไรเงี้ย แล้วพอมาวันนี้ได้ยินเขาร้องเพลงนี้ด้วย เขาเรียบเรียงเองนะครับ เขาเรียบเรียงเอ่อในแบบที่เขาชอบ เขาอยากให้มันเป็น อะไรเนี้ยแล้วเขาก็ทำได้ดี แล้วก็ทำให้เราภูมิใจมาก
อ่ะ
อย่าอย่าอย่าอวยมาก
พี่
อย่าอวยกันมาก
พี่พี่แมวพี่แมวกับพี่นิโคลจำวันแรกของเขาได้ไหมที่เขาจะไปเป็นเด็กฝึกเขามาบอกเรายังไงบ้าง
ไม่มัน
วันที่เขาจะต้องเข้าไปเป็นเด็กฝึกที่อยากจะเป็นศิลปิน
วันนั้นเราเข้าไปแกรมมี่กัน Yeah
Did you have your card? Oh
No I was with you
ah
ค่ะก็ก็ แค่แค่ได้เข้าไปเป็นเด็กฝึก ก็กี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วค่ะ คือมันเหมือนเป็นแบบมันเป็นก้าวแรกได้ไม่ได้ เราไม่รู้มันขึ้นอยู่กับทิกเกอร์ละ เพราะว่าการเป็นฝึกเป็นเด็กที่ฝึกอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม Academy ก็คือว่า อ่ะเข้าไป แต่ถ้าทำไม่ได้ดีหรือไม่พัฒนาตามที่ควรที่จะพัฒนา เพราะว่าเขาจะเข้มงวดมาก เขาจะมีสอบทุกครั้ง แล้วก็มีการคัดออก คัดออก คัดออก เพราะฉะนั้นใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่ทิกเกอร์จะ จะ จะไม่ได้ทำต่อก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วทุกคนที่เรียน อย่าง PERSES อย่างทิกเกอร์ น้องๆ Genius อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ที่ฝึกหัดอยู่ตอนนี้ก็ตั้งใจมากใช่ไหมลูก
yeah
ไหนลองเล่าสิ
เอ่อ
เออพูดมั่งพูดมั่ง
เอ่อ อ่าครับครับ
เออ
คือ คือ ก็เออ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะครับตอนนี้ยังอึ้งจากจาก
เออเขา
สิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ โอเค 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 ครับ ก็วันโอเค ก็เรากลับบ้านด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วก็
ครับ
ผมกับคุณแม่ก็ลุ้นด้วยกันนะครับว่าแบบโอเค เขาจะตอบมายังไง เขาจะแบบผ่านหรือไม่ผ่านใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเขาโทรกลับมา แล้วบอกว่าผ่าน เราก็แบบ
กรี๊ด
กรี๊ดกันอยู่ในห้อง <laughs> กรี๊ดกันอยู่ในห้อง เออแล้วก็ครับผม yeah
แค่
และ after that ผมก็ ทำไมอ่ะโอ้ยผมก็โทรหาคุณพ่อครับ ผมก็แบบ โอเค we should call we should call dad we should call dad
Yeah.
โทรหาโทรหาพ่อดีกว่า แล้วก็โทรหา and then
อือ ฮึ
we called you.
yeah แล้วก็ผมก็ทราบหลังจากที่เขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาระดับหนึ่ง คือในในวันที่เขาตัดสินใจไปเนี่ย เรายังไม่รู้เรื่อง แต่เรารู้ตอนที่เขาได้
ผ่าน
ผ่านแล้ว อะไรเงี้ย
yeah yeah
เราก็อุ้ยคือก็ก็อึ้งนะฮะ อึ้งแล้วก็ดีใจกับเขาด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์คำพูดที่ว่าเด็กวันนี้ดังง่าย หรือว่าชั่วข้ามคืนก็ประสบความสำเร็จแล้วดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าคำนั้นมันไม่มันใช้ไม่ได้กับทุกคน เพราะว่าทิกเกอร์นี่เขาไม่ได้อยู่ดีๆแล้วดังเลย เขาผ่านการฝึกฝนผ่านการซ้อมผ่านการอะไรอย่างหนักหน่วงนะ เพราะว่าเขาก็มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะพิสูจอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่า เอ้ย ลูกแมว ลูกนิโคลไม่เกี่ยว เขามาด้วยตัวของเขาเอง
จริงๆทิกเกอร์กดดันคำว่าลูกแมวลูกนิโคลไหมครับ
อืม
ไม่ครับ ผมรู้สึก จริงๆ รู้สึก like it's pretty cool <laughs> it's cool
อ่ะ
ว่าว่าว่าเพราะก็ชื่อพี่แมว พี่นิโคลเป็นชื่อที่แบบ
<laughs> รู้สึกไงเรียกคำนี้
คือแบบ
ดีครับรู้สึกดีมาก
พี่พี่
คือแบบ เป็น legend ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy อะครับ เป็น legacy ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy และการที่ผมได้เป็นลูกของเขา
อ่า
ผมรู้สึกโชคดีมาก ๆ ที่มีที่มีครอบครัวที่musical ที่มีแบบประสบการณ์ในวงวงการแบบนี้ ซึ่งผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากพ่อแม่ผมเองครับ
แสดงว่าพ่อแม่เราเป็นศิลปินไม่มีความกดดันที่จะมาเราคาดหวังว่าเราต้องได้เรา
เมื่อก่อนตอนเด็กๆ เคยเคยแอบมีบ้างอะครับตอนเด็กๆ เพราะว่าผมไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาประสบเขาอืมเขายังไงอะครับ
เขาเป็นตำนานขนาดนี้เขาเป็น legend ขนาดนี้
ใช่ใช่ครับผมครับผมขอบคุณครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
คือตอนเด็กๆ ผมก็แบบเออแต่แบบถ้าผมเป็นศิลปินเขาจะคิดว่าผมจะไม่ดีเท่าพ่อแม่ไหมแต่ตอนนี้ผมเหมือน
อ่าอ่า
I realize like มันมันเทียบกันมันมันเทียบกันไม่ค่อยได้เพราะ
อ่า
เราไปคนละแนวคนละแนวเป็นแบบของผมเป็นแบบของพ่อแบบ
เราก็เป็นเป็นแบบของเรา อืม
you know like มันก็ไม่ได้เหมือนกันเดะก็เลยแบบไม่ต้อง I don't know
อืม ครับ
อย่าเปรียบเทียบกันเลยประมาณว่าอย่าเปรียบเทียบกันเลยเนาะ
มันก็แบบ ก็ถึงว่าก็ถึงว่าเปรียบเทียบได้อะครับ แต่สำหรับผมอะครับผมก็แบบ ผมก็รู้สึก happy ที่มีการเปรียบเทียบ เพราะว่าแบบถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยลูกลูก you're almost like your dad แบบหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็แบบโอ้โอ้โอ้พี่แมวเหมือนเกือบเหมือนพี่แมว
อ่าพี่แมว
oh my god <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับ
อ่าอ่า
ก็แบบจริง ๆ มันมันเป็นสิ่งที่ positive อยู่แล้วอะครับ แล้วผมผมแบบ happy มากๆ แล้วโชคดีมากๆที่ได้มีพ่อแม่
อ่ะพี่กี้พี่แมวพอวันนี้ลูกได้เป็นศิลปินแล้วเราบอกลูกยังไงบ้างไม่ต้องกดดันว่าพ่อแม่เป็นนักร้องในตำนานอะไรเงี้ยเราต้องให้กำลังใจลูกยังไงบ้างเพราะคนจะจับตา
สองคนนี้ครับ
อ๋อ
มองมากกว่าเดิม
เอ่มคือกี้เชื่อว่าทิกเกอร์ได้ในในในเส้นทางที่เขาฝึกมาสามปีกว่าเนี้ยค่ะก็คิดว่าอย่างน้อยวันนี้เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งแล้วอะค่ะว่า พ่อแม่อาจจะแบบเป็นแรงบันดาลใจในในตอนแรกแล้วก็เป็นความคุ้นเคยดูคอนเสิร์ตเราตั้งแต่เด็กๆเอ่อก็จะคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้อยู่กับเสียงเพลงโตมากับเสียงเพลง แต่ว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือตัวของเขาเองศิลปินทิกเกอร์คือตัวทิกเกอร์เองเอ่อแล้วก็มีพ่อแม่ที่ support แล้วก็รัก แล้วก็ถ้าจะบอกว่ามีคำสอนหรือเตือนอะไร จริงๆแล้วไม่มีค่ะ แต่แค่จะเล่าถึงถ้าทิกเกอร์ถามก็จะแค่เล่าว่าประสบการณ์ของอย่างสมสมมุติของกี้อย่างเงี้ยเจออะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้าง มันมีขึ้นมันมีลงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่าประสบการณ์ตัวเองแล้วให้เขาเนี่ยได้เอาไปไปไปตีความหมายเองไปไปคิดเองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเขาก็จะเอาไปเอาไปแบบว่าเหมือนไป ไปนะไป apply เองอะว่าเรื่องราวอ๋อแล้ว
Yeah.
daddy เจออะไรยังไงตอนไปทัวร์อะไร
ใช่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 
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าให้เขาฟังมากสักมากกว่า แล้วเขาก็จะไปไอ้นี่ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ ทิกเกอร์โตขึ้นเยอะครับ
อ่า
โตขึ้น
สูงด้วยสูงด้วย
โตขึ้นเยอะนะครับ
นี่นี่ยืนเขย่งอยู่นะคะเนี่ยเมื่อยมาก
สูงก็สูงก็พ่อแม่แล้วเนี่ย
ก็โตโตทั้ง
ไม่ต้องเขย่งแล้ว
ร่างกายและความคิด
อ่า
คือเขาเขาสามารถที่จะวิเคราะห์คิดอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองนะ จริงๆคำเตือนคำอะไรก็อย่างที่กี้บอกฮะเราไม่ได้มีหรอก แต่เพียงแต่ว่าในวันนั้นวันหนึ่งที่ทิกเกอร์ต้องการคำปรึกษา เรายินดีที่จะเป็นเพื่อนที่ปรึกษาให้ ให้คิดว่าเราเป็นเพื่อน อย่าคิดว่าเราเป็นพ่อแม่ เพราะถ้าคิดว่าเป็นพ่อแม่ปุ๊บลูกมันจะธรรมชาติจะไม่ค่อยมาปรึกษาหรอก
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนเนี้ยเออมาเลย จะมีเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรคุยกับพ่อได้ทุกอย่างลูก
ทำไมพี่นิโคลหน้าดูพี่นิโคลเออ
เอาสองมือแล้วพ่อพ่อสองมือแล้วพ่อ
ดูดูหน้าแม่ด้วยดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
เอาพ่อลูก
ดูหน้าแม่
สมมุติสมมุติสมมุติ
สมมติสมมติอ่า
แต่ดูพูดจริงนะครับ
สมมุติอะไรตรงนี้
โอเค
แล้ว
โอเคโอเค
ตายแล้ว
เดี๋ยวคุยคุยกันข้างหลังเนาะ
โอ้โหหลังไมค์ไหม
เออหลังไมค์หลังไมค์
เอาแล้ว
โอ้อยู่หลังไมค์แต่ว่าหน้าไมค์
แม่ แม่แม่ออกอากาศ
พี่กี้เก่งพี่กี้เก่งภาษาไทยขึ้นเยอะมาก
ล้อเล่นนี่ล้อเล่นล้อเล่นนะคะล้อเล่นเอาให้เราขำๆค่ะ
อ๋อ อ่ะ
จริงๆมีการบอกไหมครับว่าการเป็นนักร้องที่ดีต้องเป็นยังไงเราบอกลูกนะ
โอ้จริงๆ
หมายถึงในเส้นทางอาชีพครับเส้นทางอาชีพ
อย่าดูเราเป็นตัวอย่าง
เออสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าดูพ่อเป็นตัวอย่าง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอาลูกเอาอาเหอะนะก็
โทษทีครับคำชี้นำ
คือ
ให้ตีตีตีเอาเองไปนั่นเอาเอง
จริงๆว่าเอา จะบอกว่าสิ่งที่ลูกทำอยู่เนี่ยดีแล้ว
อ่า
ด้วยเอา
นั่นแหละ
นะครับสิ่งที่ลูก
เอาแล้ว
นั่นแหละ
ทำอยู่เนี่ยดีแล้วแล้วก็รักษามาตรฐานนี้
ใช่
ทั้งมาตรฐานในเรื่องของงานแล้วก็มาตรฐานในเรื่องของจิตใจ ที่ทิกเกอร์มีตอนนี้เนี่ยคือเป็นเด็กที่น่ารัก ที่ทุกคนให้ความเอ็นดูนะครับ รักษาตรงนี้ไว้ มาตรฐานของงานก็เชื่อว่ามันไม่ drop อยู่แล้ว เพราะว่าทีมงานทุกๆคนทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่คอยดูแลสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืมอ่ะแล้วทิกเกอร์เอาความที่เป็นนักร้องพ่อแม่เอาไหนเป็นตัวอย่าง ถ้าเราจะเป็นนักร้องเอาพ่อแม่เราอันไหนเป็นตัวอย่าง
อืมดีๆนะดีๆ
คิดว่าท่านไม่อยู่ตรงนี้ทั้งสองคนหลบอยู่ เราอยู่คนเดียว เออ
ต้องแบบ
อ่ะพ่อพูด
ครับ เหมือนเหมือนที่พูดในงานตอนตอนบนบน ตอนผมอยู่อยู่บนเวทีอะครับ ตอน ตอนผมอยู่บนเวทีอะครับผมก็พูดว่า คุณแม่มีมีการ entertain มีการ perform และส่ง ส่ง energy ให้กับคนดูและมี energy ที่แบบ
สดใสตลอดเวลา
positive สดใสตลอดเวลาขอบคุณครับ แล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนผมมีความสดใสและมีความ energy เพราะว่า like ผมอยากมีชีวิตแบบ positive ตลอดเวลาครับผมเป็นผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ positive และสำหรับคุณพ่อผมก็ ดึงความความ passionate กับ passion กับดนตรีของเขาเอ่อของคุณพ่อครับกับแบบ กับเสียงกีตาร์เสียงเพลง แล้วการการแบบสื่อสารอารมณ์ตอน <coughs> ร้องเพลงของเขาอะครับ แล้วก็วิธีวิธีการคุมอารมณ์ให้ได้แล้วแบบมีสติตลอดเวลาแบบนั้นนะครับ ผมก็พยายามพยายามแบบ ปรับตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็ดึงดึง inspiration จากทั้งคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลยครับ
พูดดีอะ
พูดดีเนาะ
พูดดี
ลูกพี่แมวครับลูกพี่แมว
ไม่มามิมามามิ entertain อย่างเดียวเลยเหรอ
โน่นนะแม่สด
มี มีสติอะไรบ้าง เราเล่น เราเล่นเราเล่น
พี่แมวพี่แมวเรื่องพี่แมวเรื่องเบื้องหลังนิดนึงแบบพี่แมวทำให้คนอื่นตั้งเยอะใช่ไหมแต่
ใช่ ครับ
ครับ
ว่ากับกับของลูกอะเราปล่อยมือเลยปะเราไม่ได้ช่วยเลย
ปล่อยเลยครับ เพราะว่า
ทำไมอย่างนั้นคะ
คือเอา ย้อนไปตั้งแต่เขาฝึกเล่นกีตาร์ละ เขาเอาตั้งแต่เด็กเลยย้อนไปอีกอ่ะ <laughs> คือเขาเป็นเด็กที่เก็บข้อมูลนะ เงียบเก็บข้อมูลแล้วก็แอบเรียนรู้ ด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็
หนู
เราเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยว่าบางทีกว่าจะพูดได้นะ กว่าจะพูดกับพ่อแต่ละทีนะ คือเราก็นึกว่าเฮ้ยลูกเราพูดได้ปะวะ <laughs> อะไรเงี้ย จนเท่าไหร่อ่ะที่ก็สามขวบไหมกว่ายูจะพูดเริ่มพูดที่บอกเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย แล้ว พอเขาพูดปุ๊บเราก็รู้ว่าสิ่งที่มันอยู่ในหัวเขาเนี่ย
โดนล้อไปยันโตแน่ทิกเกอร์ เรื่องไม่พูดเนี่ย
มันผ่านการเรียนรู้การ
เขาไตร่ตรองก่อน
ไตร่ตรองมาเยอะมากนะครับ แล้วพอวันที่เขาตัดสินใจไปเล่นกีตาร์เนี่ย เขาไปของเขาเอง เขาไปเรียนรู้ของเขาเอง มาบอกพ่อทีหลัง คือเอาเป็นว่าเรารู้เรารู้จัก กี้มาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ลูกมี showcase ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
showcase อะไรอะกี้ <laughs> เล่นกีตาร์เอ้ามันเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ <laughs> <laughs> ก็เราก็ไปดูวันแรกก็ยังเล่นอ่า ดูแล้วก็เฉยๆ แต่ผ่านไปสองอาทิตย์ เรารู้สึกว่าเออเขามีโชว์อีกที่โรงเรียน เฮ้ยคราวนี้โซโล่แล้ว เขาเป็นเด็กที่แบบว่าแอบฝึกแอบเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง อันนี้ย้อนมาไกลนิดนึง พอมาถึงเรื่องของเพลงเนี่ยเขาก็มา ทำของเขาเอง หัดแต่งเพลง หัด mix เสียง หัดอะไรของเขาเอง โดยที่ เขาเขาเป็นเด็กชอบพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไป
หมายถึงว่าซิงเกิลแรกซิงเกิลสองพี่แมวไม่ได้จะอาสาว่าจะแต่งให้จะ produce ให้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอาจริงๆนะ ไม่กล้าอาสาเลยอะเพราะว่าเขามีลายลายมือของเขา แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ความ เป็นตัวเรา มากเกินไปในเพลงของเขา นอกจากว่าเขาต้องการเองเดี๋ยวเราเขาเขาจะพูดของเขาเอง อ่า อะไรแบบ
อ่ะทิกเกอร์ทิกเกอร์สุดท้ายครับก็คือ วันนี้มาถึงจุดนี้แล้วเราอยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่นะครับว่าสมมติว่าพวกพี่ไม่อยู่ก็ได้
นี่เหรอ
ใช่อยากให้คำถาม เอออยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่ถึงจุดนี้แล้ว
เหมือนเหมือนไม่มีใครอยู่เลย
อ่ะ เออผมไม่มีใครอยู่เอาเลย
ไม่มีมาอ๋อเหมือนอยู่กันสามคน
เหมือนเหมือนอยู่กันสามคนแบบจริงๆใช่ไหมครับ
เออสมมติอยู่สามคนจริงๆเลยอ่ะ
จริงๆแบบเอาแบบจริงๆเลยครับ
เอออ่ะ พูดอะไรกับพ่อแม่
เอาที่ช่วยพี่น้องนิโคก่อน
เออ
โอเคโอเคโอเคแบบนี้แบบนี้นะ
นิโคขยับขึ้นมาหน่อยลูก
ไม่พูดไม่อันนี้ยังไม่พูดครับยังไม่พูด
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้
การแสดงการแสดงก่อนนะ
เหมือนไม่มีพวกพี่นะ
Did you see that?
อะไร
I did.
จริงจริง
What? เออแต่โอเคก็ <laughs> ถ้าจะพูดอะไร อยาก อยาก อ่า oh no
It's okay. Breathe. หายใจลึกๆ
ผมอยาก
โอเค
thank you ขอบคุณที่ขอบคุณมาก ๆ ครับที่สนับสนุนผมตลอด like every everything I want to do ทุกอย่างที่ผมอยากทำในชีวิต you guys are always like okay do it yeah คือสนับสนุนตลอดโอเคกับ เอ่อเอ่อ คือเออ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
อะไรลูกร้องก็ได้
emotional นิดนึงครับ
มันมีร้องตลอดแล้วไม่เป็นไรหรอก
No no it's fine it's fine it's fine คือครับก็อยากขอบคุณ and เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวเองต่อไป so you guys can see that um ผม เดี๋ยวผมอยากทำทำ ทำให้มันเต็มที่มากๆครับทำให้มันเต็มที่จริง ๆ ผม ทุ่มเท ทุกอย่างในในแบบเอ่อทุกอย่างของผมอะเข้าไปในการเป็นศิลปินการทำเพลงอะครับก็เลยอยาก อยากอยากให้เห็นว่า I I really love it I really love this and I really want to do this for you guys ครับ ครับ
โอเค
Yeah.
จะบอกว่า
Ah, sorry.
you can now you can fly by yourself and I will always be the wind beneath your wings, okay?
Oh, did I do
Hey, what song?
Right.
ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
What song is that? เพลงอะไร
Uh, uh yeah, it sounds like a song.
What song is that?
จริงจริงๆทิกเกอร์ได้ภาษาอังกฤษจากพี่แมวนะคะ
I can
ถ้าจริงๆพี่นิโคลก็คือสัญชาติไทย
สังเกตไหมสังเกตไหมคะว่า
ใช่ครับ
เขาจะพูดภาษาอังกฤษกันตลอดแต่กี้อะ พูดภาษาไทย
ตอนเด็กๆต้องให้ตังค์ยี่สิบบาท
ได้ยินเหรอได้ยินเหรอ
ทิกเกอร์พูดภาษาไทยกับพ่อหน่อย
จริงๆกี้ยังถามเลยพี่แมวพูดพูดไทยกับลูกมั่งดิตอนตอนนู้นนะ
เอาตกลงใครพูด
จริงๆเขาพูดภาษา
ก็คือ ไม่ก็คืออยู่บ้านพี่กี้พูดพูดภาษาไทยคนเดียว
เออ นี่ก็ เวลาเขาเจอกันเขาจะพูดภาษาอังกฤษกันตลอด
โอเค
แล้วพี่กี้พูดภาษาไทยกับลูก
นี่แหละ ค่ะ
เชื่อมาโดยตลอดว่าพี่กี้เป็นลูกครึ่งเอาไม่ใช่
เอาสลับ เอาไม่ใช่
เรา
อ้าว
เอาโอเค
พี่ลูกครึ่งอยู่นี่ลูกครึ่งอยู่
พี่แมวลูก
อย่า
นี่
เอาลูกครึ่ง
ขอบคุณมากนะคะ
อย่า
ครึ่งครึ่งกรุงเทพครึ่งอุดร
ไอ้เหี้ย หนึ่งไรจะไอ้พี่เหรอ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณขอบคุณ
insert insert.
ขอบคุณสื่อทุกคนที่มานะคะขอบคุณมากๆเลยจากใจนะคะขอบพระคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ